สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้มีคูโบต้า สี่สิบ แรงสวยๆ มานำเสนอหนึ่งรายการนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ รถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับผม S P เป็นรุ่นคิดด้วยนะครับ คิด เค เอ เอส นะครับ รุ่นนี้จะมี จี พี เอส นะครับผม มีระบบ จี พี เอส ครับ ปี หกห้า นะครับ ปี หกห้า เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆ ยางเดิมหน้าหลังนะครับผม รถ สามร้อย ชั่วโมง สามร้อยสิบสาม ชั่วโมงแท้ๆเดิมๆครับ หลังเบาะ หลังเบาะยังสวยๆครับผม ช่วงล่างก็มีรอยถลอกบ้างตามการใช้งานนะครับผม สามชิ้นนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ โรตารี่เนี่ยสวยๆครับผม หรือจะเอาสองชิ้นก็ได้นะครับ โทรมาคุยกันได้ครับ อ่าให้ดูโรตารี่ครับผม ใบเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใบเนี่ยครับ ฝาหลังเนี่ยสวยๆครับ ไม่บุบนะครับผม โรตารี่สวยๆครับ ดูผานหลังครับผม ผานหลังนี่ใบเต็มๆนะครับ ใบสวยๆเลย เครื่องเกียร์นี่แจ๋วนะครับผม ใบนี่เต็มโรตารี่สวยนะครับ อุปกรณ์สามชิ้น ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม ท้ายเดิมๆไม่เคยแกะนะครับผม สีสันเดิมนะครับ เคลือบเงาให้เรียบร้อย สินล้อสองฝั่งไม่เคยแกะครับผม ฝาไฮไม่เคยเปิด พี ที โอ แน่นมาก ถอนไม่ออก เดี๋ยวถอนให้ดูครับโอ้ พี ที โอ สวยๆครับผม สวยๆใช้งานก็ใช้งานน้อย พานนี่สวยๆ อุปกรณ์หลังนี่สวยๆเลยครับผม สีถลอกเล็กๆน้อยๆครับ ยางหน้าหลังนี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เครื่องเกียร์แจ๋ว ช่วงล่างไม่ผุนะครับผม ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะครับ ช่วงล่างสวย เครื่องเกียร์ดี เครื่องเกียร์ผ่านเลยนะครับผม เครื่องเกียร์แทบจะน้องๆป้ายแดงครับ สามร้อยชั่วโมงเอง ไฮดรอลิกหน้าหลังแจ๋วนะครับ สภาพใกล้เคียงรถใหม่ครับ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงเลยนะครับผม สวยๆสามชิ้น สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามชิ้น สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมฝากไว้มีดเนี่ย ยังถลอกไม่หมดเลยครับผม สนใจก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับติดเส้นสีเลนครับผม สีเลน หลังคาสีส้มๆทั้งสองฝั่งนะครับ มาไม่ถูกมาไม่ถึงโทรมาครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆครับผมไม่เจ็บไม่จน จากใจ พี ซี Tractor ครับสวัสดีครับผม